ซึ่งแนวรับในขณะนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 29,000 เหรียญ และในขณะนี้ราคาก็พุ่งขึ้นไปทดสอบกับแนวต้านที่สำคัญ
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคย กับ Crypto Today นะครับ ก็วันนี้วันที่ 5 เมษายนนะครับ จากคลิปล่าสุดวันที่ 31 นะครับ ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆ วันนี้ก็ วันที่ 5 เมษายน กับตลาดที่เริ่ม เขียวๆครับผม โอเค มาดูตัว BTC กันครับ ในภาพ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ 31 มีนาคลิปล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ จะสังเกตว่าจากวันที่ 31 นะครับ ราคาได้ร่วงตกลงมาครับ จนถึงวันที่ 1 ครับ นี่ครับ ร่วงตกลงมาแล้วราคาก็ดีดกลับขึ้นไปครับ ซึ่งเป็นลักษณะ เมื่อราคาตกลงมาแรงๆครับผม ขยายครับ ราคาดีดกลับขึ้นไป ก็ย่อมลงตกลงมาพักตัวครับ ที่เส้นแนวรับที่ราคา 45,500 เหรียญครับ เป็นลักษณะที่เป็นไซด์เวย์ ซึมๆอยู่ในขณะนี้นะครับ ราคาดูจากค่า SI Divergence นะครับ เนี่ยตกต่ำสุด ตอนนี้อยู่ในเส้นที่อยู่เหนือเส้น 50 ครับ ก็ ราคากำลังไต่ระดับอยู่ เหนือเส้น EMA 50 กำลังดูดีครับผม ต่อไป ในส่วนของตัว Ethereum ครับ Ethereum เนี่ยเป็นอะไรที่ ไต่ราคาเส้น EMA 20 มาตั้งแต่ วันที่ 26 มีนาครับ ขึ้นมาตลอดเลย ถ้าใครที่ เข้าซื้อไว้ แถวๆนี้ครับ โอ้เนี่ยครับ ตั้งแต่วันที่ 7 มีนาครับ ราคาได้ไต่ขึ้นมาตลอด แล้วอย่างวันนี้ครับ นี่ เกิดเป็นภาพ Time Engulfing ครับ ภาพนี้ครับ เช่นเดิม แต่อย่าเพิ่งดีใจครับ ต้องระวังครับ ทำไมครับ ที่ Divergence Indicator ตัวนี้นะครับ จะเริ่มมี bearish bearish คือการกดราคาครับ ตอนนี้โอเคนะตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้นตรงกลางนะครับ เส้น 50 แต่ เราไปพิจารณาภาพในอดีตครับ เห็นไหมครับ เมื่อหนึ่งเมื่อใดมีตัว bearish เกิดขึ้นเนี่ย จะมีช่วง time frame ที่ ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งจะตกลงมา ที่ขอบ lower ของตัว RSI Divergence นะครับ แบบนี้เสมอ อันนี้ก็เช่นกันครับ เราก็ต้องดูครับว่าถ้าใครที่เข้าซื้อเปอร์เซ็นต์ ไว้สูงแล้วเนี่ย ตั้งแต่ราคาล่างๆนะครับ ก็อาจจะต้องดูลักษณะว่าอาจจะต้องแบ่งขายบ้างแล้วล่ะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปตัว XRP ครับ XRP ณ ขณะนี้ เกือบจะเป็น bullish engulfing นะครับ มาลุ้นดูกันเหลืออีกเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมง 13 นาทีครับ มาดูกันครับว่าจากราคาแท่งแดงแท่งยาวแท่งนี้ครับ ตกลงมาปุ๊บ ราคาดีดกลับขึ้นไป sideway ออกข้างครับ ตามแผนฉบับ เมื่อราคาตกลงมาราคาดีดขึ้นไป มักจะ sideway ออกข้างครับอย่างนี้ครับเป็น wave นี่ ตอนนี้เกิดเป็น engulfing เล็กๆครับ นี่ ก็ราคาก็น่าจะขึ้นไป test กับเส้น EMA 50 ถ้าทะลุยืนเหนือเส้น EMA 50 ตรงนี้ได้เนี่ย ก็น่าจะ เพราะว่าเริ่มเขียวแล้วก็น่าจะราคาก็อาจจะไต่ขึ้นไปได้อีกครับ ประมาณนี้ขึ้นไป นี่ ครับ แนวต้านที่สำคัญก็จะเป็นแนวนี้ครับ ช่วงนี้ นี่ครับ แนวต้านก็ช่วงนี้ ต้องทะลุแนวต้าน แล้ว แนวต้าน สำคัญต่อไป ขึ้นไปอีกครับ นี่ ในจากในอดีต เคยทำราคาสูงสุดไว้ที่ 0.903 9304 เหรียญ คือแนวนี้ครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ ดูแลสุขภาพอากาศเปลี่ยนแปลงครับ ออกจากบ้านใส่แมส ใส่ ดูแลตัวเองกลับจากบ้านก็พกแอลกอฮอล์ล้างมือทุกคนเรียบร้อยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ